สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาชมคอนโด Life Ladprao นะครับ ห้อง 732 นะครับ ส่วนประตูนี้นะครับจะเป็น digital door lock นะครับ ใช้การสแกนนิ้วนะครับ พอเข้ามาข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ ตรงผนังโต๊ะทานข้าวก็จะเป็นกระจก บานใหญ่สูงขึ้นไปถึงเพดานนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น ห้องนั่งเล่นนะครับ มีทีวี 55 นิ้วนะครับ จะมีอินเทอร์เน็ตติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โซฟานะครับ นั่งได้ 3 คนนะครับ ส่วนของห้องครัวนะครับ มีไมโครเวฟนะครับ เครื่องซักผ้า 8 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นนี่จะเป็นบานกระจกนะครับ ยี่ห้อฮิตาชินะครับ 15 คิวนะครับ หน้าบานเป็นกระจกนะครับ ใสแจ๋วนะครับ ต่อมาเป็น ห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะเป็นเตียงนอนขนาด 6 ฟุตนะครับ ตกแต่งแบบสไตล์ modern luxury นะครับ กรุผนังตรงนี้เป็นลาย หินอ่อนนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็จะมี ชั้นวางของข้างโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าก็จะมี เก๊ะแล้วก็มีกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับ แล้วส่วนของ ห้องนอนก็จะมีขาสำหรับติดตั้งทีวี ติดให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ นี้มาดู วิวฝั่งนี้นะครับ ก็จะมองเห็นเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็จะเป็น รถไฟฟ้า สถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับ สามารถเปิดหน้าต่างรับลมตรงนี้ได้นะครับ มีโต๊ะข้างเตียงนะครับ ทีนี้มาดูส่วนห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ กระจกบานใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีตัว motion sensor ติดอยู่ตรงนี้นะครับ พอเดินเข้ามาในห้องน้ำไฟห้องน้ำก็จะติดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่น ยี่ห้อ Stiebel นะครับ ทีนี้ก็จะมาดู ตรงระเบียงนะครับ ระเบียงกว้างมากนะครับ ขนาดของระเบียง มองออกไปก็จะเป็นวิวเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับตอนนี้เวลา ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ 1 ทุ่มครึ่ง ก็มีไฟสีสันสวยงามนะครับ มองออกไป จากระเบียงนะครับวิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีชั้นวางของเหนือทีวีแล้วก็มีแอร์นะครับ ขอบคุณครับ